ภาคสองมาแล้ว โอ้ตายอะไรกันนะข้างล่างเล่นอะไรอ่ะป่าดีกว่าเอาไปตายอีก
โอ้ยจะแย่งกันพอทำหอกอะไรครับโอ้ยจะแย่งกันพอทำหอกอะไรครับ
เฮ้ยมีใครเล่นคีล่าป่ะไม่มีหรอกกูแบนเลยกูป้าเองดิกูป้าเองคืออะไรวะคลิปก้อนป่าเหรออ๋อไหนบอกให้กูป่าไง
ใช้กูกับมือเนี่ย
อะไรพวกมึงเลือกตัวเฮียอะไรเนี่ยฮะคืออะไรอารัมเมดเหรอแล้วแล้วเฮียกิวกอดมึงต้องเล่นแครี่ดิแล้วมึงไปเล่นกิวกอดทำไมเนี่ยกูงง ป้า บ้าไหมเนี่ยกระต่ายป้า มึงไปเอาเรียนเลย กระต่ายเขาป้า
โอ้ยจะแย่งกันพอทำหอกอะไรครับ
กูตำแหน่งฟาร์มไง
เลือดก็ไม่มี
มึงอะแย่งกูทำไม
เลือดไม่ทันนี่เมดโต
พวกมึงอะแย่งกูทำไม ไปคนละครึ่งไปแบ่งกันกูซีกล่างมึงซีกบนไปมันมีสองแทงสองป่าเล่นได้มีตามใหม่ประกบเลยคนละตัวประกบคนละตัวเลย เนี่ยโรมประกบคนละตัวนะแล้วแต่เลยมึงอยากไปซีกไหนซีกบนซีกล่างมึงไปเลยมึงฟาร์มซีกล่างกูฟาร์มซีกบน ฟาร์มไปเร็วนะเอ้ยฟาร์มไปเร็วมึงโดนแย่งนะ เตือนนะเนี่ย อารัมไปไหนใครยืนกลางอะเนี่ยเห็นไหมมั่วมึงสามคนนะ โคตรรั่วเลยภาคสองมาแล้ว <laughs> เอาเลยเออไม่ชอบไอ้มึงก็เลือกดีๆไม่ชอบเลือกตัวดีๆไม่ชอบไง
เวลสองก็
ไอ้เหี้ยก็บอกแล้วไงกูป้ายังอยู่เลย
มันหลุดมันหลุดมันหลุด
เฮ้ยมันหลุดมันหลุดมันหลุด มันหลุดเร็วๆมันหลุดมันหลุดมันหลุด ดึงมาดึงมามันหลุด <laughs> เสร็จกู หลุดเหรอเออ เออหลุดเหรอ เออเนี่ยเมตาใหม่เล่นไป
เร็วเร็วไอโป้ไอโป้
ไอ้เสียออกดีนะออกตันเลือดเลย ให้แกออกตันเลือด
ได้
จึงมา ก็แค่นี้แหละก็ฟาร์มคนละครึ่งไป เอาเดี๋ยว เนี่ยเอ้ยกูรวยนะข้างบนโหข้างบนรวยเลยอะ ข้างบนยังรวยโอ้ตายอะไรกันนะข้างล่างเล่นอะไรอะอะไรวะ โอ้กูป่าดีกว่า
โอ้ยจะแย่งกันพอทำหอกอะไรครับ
เนี่ยเห็นไหมจบแล้วเนี่ยกูป่าจบแล้วเล่นอะไรกันวะ ตายเป็นกองเลยเฮ้ยเสียเสียนี่นี่นี่ไปฟาร์มเร็ววะข้างล่างอ่ะช้า ป่าอะไรวะ
โดนโดน
โอ้เอาอีกอะไรวะเอานี่มันสามหนึ่งเนี่ยเหรอเอ้ยนี่มันหนึ่งสามนี่ว่ะ เอาเมียงกูตีอีกเอา
คิกซี่ลงไปแล้วคิกซี่
เอาเมียงกูตีอีกโอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยดึงมาดึงมาเฮ้ยป่ามาตีดิมันจะตายแล้วมาตี เอ้ยไปตายแล้ว อะไรวะ ไม่ตายเข้าไปตีดิเข้าไปตีดิเออตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีดิเข้าไปตีดิเออเนี่ยเอออ้าวเหี้ยแล้ว กระโดดเหี้ยเมื่อกี้ แก๊ก offlane กูยังดูอ่ะดูดิไอ้ตรงกลางอ่ะมึงตามกูทำอะไรกันวะเลนกลางอ่ะเอ้ย เอ้ยมึงทำอะไรกันนะเอ้ย อะไรวะลำกูงงเลย
เอาเลยดูดได้โอ้โหไม่ถึง
ไอ้โป้ไอ้โป้ โอ้แตกเลยอะอะไรของมึงวะลำ ทำอะไรกันหน้าวัยรุ่น ฮะ รู้จักดีว่ะรู้จักดี เออเนี่ยวัยรุ่นตีดีตีดีเข้าไปดีเข้าไปดี รามเข้าไปดีกลัวอะไรนะรามเข้าไปดี รามเข้าไปดี เอ้ยป่าไอ้ป่ามือซองอยู่ไหนวะไอ้ตัวงอ่ะโอ้รอแล้วรอขายตัดริบบิ้นวะนะโอ้โหไม่ตีดี อ๋อผัดกันคนละไม้ผัดคนละไม้ เอาไปตายอีก
โอ้ยจะแย่งกันทำทำปอดอะไรครับโอ้ยจะแย่งกันทำทำปอดอะไรครับ
โอ้กูกอดกูอะไรวะป้าไม่ทำงานเลยอะไรวะป้ามือหนึ่งกูป้าปลอมเฮียป้าปลอมมาอีกแล้ว เอ้ยไหวไหมเนี่ย เอ้ยมึงสามคนนะอะไรอ่ะ โอ้แตกมาแล้วอะไรวะมึงสามคนทำอะไรกันน่ะโอ้โหยิบมาไหมวะกันให้ได้ดิบอกกูแย่งอีก โคตรรั่วเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่มานี่มาเห็นอะไรละ อุ้ยอุ้ย ไม่โดนไม่โดนโดนใครวะพอโดนนี่โดนนี่
วิวแล้ววิว
เอ้าเฮียมันตายหมดเลย อุ้ยเกือบโดนนะไอ้ปลามือส่องไปไหนวะน่ะมันตายแล้ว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  บอกมันตายนั่นมันตายนั่นโอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อ๋อมึงเอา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 
ระวังระวังโป้
ไอ้ปุ๊เอ้าเฮียอะไรกระโดดติดโอ้กระโดดติดไอ้ควายเอ้ยเฮ้ยแวนทำอะไรอ่ะ โอ้แย่งบัฟกูอีกโอ้โหพวกมึงนี่มันสุดยอดเลยว่ะ โอ้ดูแย่งบัฟกูอีกเอาไปทำไมบัฟอ่ะพวกมึงอ่ะโอ้เอาไปก็ไม่ได้ทำอะไรเฮ้ยดูสวยเสีย เนี่ยเห็นไหม เอาบัฟให้กูดีกว่า โอ้โหอีกแล้วเหี้ยกูจะลอยไปไหนวะเนี่ยเออโดนมา <laughs> เกือบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลยมีตัดเลือดแล้ว
เชียละเชียละเชียละโอ้เกือบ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  ไม่ได้เอาเสียต้องออกกันว่ะเอ้ยเร็วดิโอ้รีบดันเลยไอ้ข้างบนน่ะทำอะไรกันวะเร็วๆรีบดันไปเลยเออดันไปเอาจบเลยมึงจบเลยโอ้ไม่จบอีก อุ้ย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 บับใครอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้า เลนหาย แม่ แม่เลยแบบตาย แม่ฟ้องแม่ด้วยตายนะอะไรวะแวนกูแวนไปไหม งงเลยแวนดึงมาสวยเสียนั่นเลยต้องดึงตัวนั้น หายแม่งแม่แม่หวาคืออะไรอ่ะมึงสามคนหน้าอะไรกันเนี่ย โอ้ดูดิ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 โอ้ดิ อะไรกันน่ะมึงเล่นอะไรกันวะเหมือนกูเล่นกันสองคนเลยอ่ะพวกมึงอ่ะ triple kill โอ้แบกอยู่หลังหักอ่ะโอ้ปวดหลังหมดแล้ว
โอ้ยจะแย่งกันปอกกันปอกเลยครับ
quad kill โอ้ปวดหลังมาแล้วเนี่ย เล่นอะไรกันนะครับพวกนั้นน่ะโดน report แล้วนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเอาตำแหน่งกูไปโดน report แล้วเนี่ยโอ้เล่นสองคนนะโอ้งงเลยอะเอามาแย่งกูอะไรแย่งอะไรอยากสูบมีอะไรมึงอ่ะเอาเอาเอาอะไรมาแย่งอะไร buff กูไอ้ควายมึงสองคนน่ะฮะอะไร เว้ยไม่ได้สัก buff เลยควาย ไม่ต้องร้องไห้นะเว้ยฟ้องแม่ปะเนี่ยฮะฮะฟ้องแม่บ่าแวนนะไม่ฟ้องแม่นะลูก ไม่ฟ้องแม่นะลูกไม่ฟ้องแม่นะลูก ฟ้องแม่หรือเปล่า ฮะฟ้องแม่หรือเปล่า เฮ้ยมันมามันมา อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนตายดิไอ้เหี้ย ตายซะตายซะ โอ้ยอย่างลาดกูเลย ไอ้เหี้ยมึงขี่วีหน้ามาลาดกูเอแวนโอ้สุดยอดเลย
โดนโดน
โดนโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย โอ้อันตีอีกแล้วโอ้อันตีลาดเนี่ยกลัวไม่ได้จัดอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ทัน
<laughs> ไม่ได้ดีอะไรอ่ะทั้งทีมฆ่ากูฆ่าสี่ตัวดูดิ โอ้ นี่แย่งกูป่าได้แค่นี้เหรอวะโอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดียโดนโดนโดนนี่โดนอยู่นี่โดนอยู่นี่
โดนโดนโดน
อะไรวะ พวกมึงอ่ะ อะไร อะไร อะไรกัน ทำอะไรวัยรุ่นเนี่ยลองฟ้องแม่หมดแล้วเนี่ยดีนะมึงทีมตรงข้ามมันหลุดเมื่อกี้เนี่ย meta ใหม่หน้าได้ดาวเลยพวกมึงอะ damage กูสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมึงป่าอะไรวะ ไหนดูป่าหน่อยดิไหนอยากเล่นจังเลยฮะโอ้ยอย่ามาแย่งพวกกูนาย ทำไมกูได้ตำแหน่งอื่นแล้วทำไมกูจะเล่นป่ามีปัญหาแล้วป่ะเนี่ยแล้วมึงต้องมาโดน report อีกมึงตำแหน่งไหนไม่ได้ดูฮาอะไรเลยมึงทั้งทีมเลยอ่ะ มึงทั้งทีมเลยไอ้เหี้ยมึงสามคนไหนดูหน้ามึงหน่อยดิ มึงเลือกตำแหน่งไม่ตรงตำแหน่งไหนไหมมึงก็ต้องมานั่งเล่นธรรมดาอีกตาหน้าเนี่ยลบสี่แล้วมันคนละตำแหน่งอ่ะโดนแล้วต้องโดนเนี่ยลบหนึ่งไปไปโดนโดนหน่อยโดนโดนหน่อยลบหนึ่งก็ยังดีมึงอ่ะควาย
โอ้ยจะแย่งกันปอกกันปอกเลยครับ
ตายคากองขี้